มากินกันเลยค่ะน้องพาขวัญนอนเล่นอยู่ข้างๆเนาะ เห็นไหมจ๊ะเห็ดคลิปกับ แบบพี่ดาว มึงเจนขนมจีนไหมจ๊ะ อืม อืม ครับ มากินกันเลยค่ะน้องพาขวัญนอนเล่นอยู่ข้างๆเนาะ เห็นไหมจ๊ะเห็ดคลิปกับ มากินกันเลยค่ะน้องพาขวัญนอนเล่นอยู่ข้างๆเนาะ เห็นไหมจ๊ะเห็ดคลิปกับ เห็นได้หลายคลิปไหมจ๊ะมากิน สลัดกรอบเนาะแม่จ๋าว่าหวาน นะคะ อืม ผักหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยด้วยผักหอมเปรย์เนาะค่ะบ้านแม่จ๋าเอิ้นผักหอมเปรย์ แม่จ๋าใส่ไปน้ำหอมๆเนาะค่ะ อืม เนาะค่ะแม่จ๋าก็เลยกินกุ้งสุกเนาะค่ะ ของแซ่บที่ที่คนมักเนาะค่ะถ้ามักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อซิมกันเด้อขอสดน้ำมึงพี่หน่อย น้ำลายแตก อืม ตำนี้เด้อค่ะคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆแม่จ๋าสิมาสู่กินอีกเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิปของแม่จ๋าเนาะบ๊ายบายนะคะ
มานะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้า น้ำแซ่บๆ เออพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ส่วนขนมจีนยั่วๆเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าใส่เป็นกุ้งสุกนะคะเพราะว่าแม่จ๋าบ่กินกุ้งสดเนาะค่ะพี่น้อง แม่จ๋ากินกุ้งสดอันบ่อันนี้ อืม น้ำแซ่บๆ อืม อันนี้เก็บมาจากต้นสดๆ หน้าเพิ่นเก็บมาให้เนาะค่ะ อันนี้เก็บมาจากต้นสดๆ หน้าเพิ่นเก็บมาให้เนาะค่ะ ลุกขึ้นมาแจมแล้วค่ะ อืม ครับ ผักหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยด้วยผักหอมเปรย์เนาะค่ะบ้านแม่จ๋าเอิ้นผักหอมเปรย์ แม่จ๋าใส่ไปน้ำหอมๆเนาะค่ะ อ่าเนาะค่ะบ๊ายบาย เหลือนี้แม่จ๋าก็สิสวยต่อเด้อพี่น้องบ๊ายบายค่ะ เงา น้ำแซ่บๆ อืม อืม คนขับรถเนาะนี่มองคนขับรถใช่ไหม มีปลาขามีหยังจังเนาะค่ะตำลึงเนี่ยเพิ่นเก็บมา อันนี้เก็บมาจากต้นสดๆ น่าเพิ่นเก็บมาให้เนาะค่ะ ผักบ่แม่นบ่มีเด้อ เอาใส่บ่ได้เต็มอยู่ตะกร้าข้างๆเนาะค่ะ มีผักขาด้วยผักชะอมเนาะค่ะ อีกหน่อยอันนี้เป็นสลัดกรอบเนาะค่ะของแม่จ๋าเองนะคะ เออพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ซั่วขนมจีนยั่วๆเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าใส่เป็นกุ้งสุกนะคะเพราะว่าแม่จ๋าบ่กินกุ้งสดเนาะค่ะพี่น้อง แม่จ๋ากินกุ้งสดอันบ่อันนี้ อ่าเนาะค่ะบ๊ายบาย เหลือนี้แม่จ๋าก็สิสวยต่อเด้อพี่น้องบ๊ายบายค่ะ อ่าเนาะค่ะบ๊ายบาย เหลือนี้แม่จ๋าก็สิสวยต่อเด้อพี่น้องบ๊ายบายค่ะ น้ำแซ่บๆ ทำนี่เด้อค่ะคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆแม่จ๋าสิมาสู่กินอีกเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิปของแม่จ๋าเนาะบ๊ายบายนะคะ
มาค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้า อืม ครับ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมาพอกันกับแม่จ๋าอีกแล้วเนาะค่ะได้ความแซ่บมาส่งอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ความแซ่บรอเราอยู่ตรงหน้าเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าได้ซั่วขนมจีนเด้อ แซ่บคือเรา มึงเจนขนมจีนแม่จ๋า อืม แซ่บคือเรา มึงเจนขนมจีนแม่จ๋า ผักสดๆแซ่บหวาน แม่จ๋าว่า สิต้มจืดตำลึงให้น้องพาขวัญอยู่ยังบ่ทันต้มเนาะ น้ำแซ่บๆ มากินกันเลยค่ะน้องพาขวัญนอนเล่นอยู่ข้างๆเนาะ เห็นแม่จ๋าเฮ็ดคลิปกับ ผักหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยด้วยผักหอมเปรย์เนาะค่ะบ้านแม่จ๋าเอิ้นผักหอมเปรย์ แม่จ๋าใส่ไปน้ำหอมๆเนาะค่ะ เนาะค่ะแม่จ๋าก็เลยกินกุ้งสุกเนาะค่ะ ของแซ่บอยู่ที่คนมักเนาะค่ะถ้ามักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อซิมกันเด้อขอสดน้ำมึงพี่หน่อย น้ำลายแตก อืม ผักสดๆแซ่บๆหวาน เห็นได้หลายคลิปแม่จ๋ามากิน สลัดกรอบเนาะแม่จ๋าว่าหวาน นะคะ แซ่บคือเรา มึงเจนขนมจีนแม่จ๋า น้ำแซ่บๆ ผักบ่แม่นบ่มีเด้อ เอาใส่บ่ได้เต็มอยู่ตะกร้าข้างๆเนาะค่ะ มีผักขาหรือว่าผักชะอมเนาะค่ะ อีกหน่อยอันนี้เป็นสลัดกรอบเนาะค่ะ ของแม่จ๋าเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ๋าคะ
ค่ะ ผักหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยด้วยผักหอมเปรย์เนาะค่ะบ้านแม่จ๋าเอิ้นผักหอมเปรย์ แม่จ๋าใส่ไปน้ำหอมๆเนาะค่ะ ผักบ่แม่นบ่มีเด้อ เอาใส่บ่ได้เต็มอยู่ตะกร้าข้างๆเนาะค่ะ มีผักขาหรือว่าผักชะอมเนาะค่ะ อีกหน่อยอันนี้เป็นสลัดกรอบเนาะค่ะ ของแม่จ๋าเองนะคะ อ่าเนาะค่ะบ๊ายบาย เหลือนี้แม่จ๋าก็สิสวยต่อเด้อพี่น้องบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แซ่บคือเรา มึงเจนขนมจีนแม่จ๋า เพิ่นขับรถเนาะนี่หมองเพิ่นขับรถสิมีหยัง มีปลาขามีหยังจังเนาะค่ะตำลึงเนี่ยเพิ่นเก็บมา สลัดกรอบของเราเนาะค่ะ น้องพาขวัญฟาดเรียบหัวกุ้ง น้ำแซ่บๆ เออพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ส่วนขนมจีนยั่วๆเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าใส่เป็นกุ้งสุกนะคะเพราะว่าแม่จ๋าบ่กินกุ้งสดเนาะค่ะพี่น้อง แม่จ๋ากินกุ้งสดอันบ่อันนี้ เพิ่นขับรถเนาะนี่หมองเพิ่นขับรถสิมีหยัง มีปลาขามีหยังจังเนาะค่ะตำลึงเนี่ยเพิ่นเก็บมา อืม อืม หวานด้วย อืม อืม ครับ อืม คำจบท้าย สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าขอพ่อไป แม่จ๋าว่า สิต้มจืดตำลึงให้น้องภาคขันอยู่ ยังมันต้มเนาะ เห็นได้หลายคลิปแม่จ๋ามากิน สลัดกรอบเนาะแม่จ๋าว่าหวาน นะคะ อืม